ช่องละครทอสวัสดีครับคลิปนี้เป็น,าาน,น,น,น 68, แนวทางหุ้นดาวโจนของแม่นาลินวันที่16สิงหาคม2568แนวทางหุ้นดาวโจนคืนนี้วิ่งรูด2กับ3จ่อ2-3 2-4 2-7 3-6 3-7และ3-8ชุด3ตัว5-6-2 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยแม่นาลินบารมีมหาเฮงเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆฮงปังๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องะระกังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ